สวัสดีนะคะทุกๆคน นะคะวันนี้เราก็ ช่อง Maxwin Number One นะคะก็จะมาให้ดาวโจนส์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ นะปกติก็ทั้งธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี นะคะจะเป็น ตัวเดียวกันเลยนะคะ ก็จะให้ชุดนี้เลยนะคะ เล่นได้ทั้งสองดาวนะคะ วันนี้ก็จัดไปให้นะคะมีดาวไหนก็จัดกันไปนะคะ เด่นๆของเขาก็ตามนี้เลยสอง สาม แปด เจ็ด สี่นะคะ นะคะสิบบนเด่นๆแล้วก็ให้ไปที่ สาม สี่ สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปดนะคะเด่นๆคืนนี้ค่ะ แล้วก็ สอง สี่นะคะ สอง แปดแล้วก็สอง เจ็ดนะคะ ตัวนี้เลยเด่นๆของเขาแล้วก็ สอง สาม แปด สี่ แปด สี่ สาม สี่ สาม เจ็ด แปด เจ็ดนะคะ แล้วก็แปด เจ็ดนะคะ ตัวนี้เด่นๆของเขานะคะ คืนนี้จัดไปเด่นมากมายสอง สาม แปดกับสอง สาม สี่นะคะ สอง สาม แปด สอง สาม เจ็ด สอง สาม สี่ค่ะ ถ้าสอง สามมาด้วยกันนะคะเด่นสองกับสามนะคะคืนนี้ เด่นสองกับสามค่ะ ดาวเด่นของเขานะคะฟัน ฟันสามฟันสามนะคะ อยากฟันแปดเหมือนกันนะคะมันเด่นสามตัวนี่ค่ะสอง สาม แปด เด่นมากมายนะคะคู่แรกนะคะ ถ้ามาด้วยกันหมดนี้ก็คือแตกถ้าไม่มาด้วยกันก็ไม่ได้แตกนะคะ นะมันเด่นสามตัวเราขอฟันที่สามนะคะ สองตัวให้รูดสอง สามไม่ก็สาม แปดนะคะรูดนะคะ ลากก็ลากไปที่สอง แปดกับสาม แปดนะคะลากนะคะ ลากสอง แปดกับสาม แปดค่ะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะบ๊ายบาย